อันนี้สจอ๋อยเบอร์ 3 มื้อนี้มาขอเป็นลูกน้องต่อค่ะ เขา นะคะ ขอบคุณค่ะ สจอ๋อย พ้อกันแต่อยู่วัด อ๋อยค่ะ
สจอ๋อย
มาขอเฮ็ดงานต่อ
คะแนน โอ้ อันนั้นแอวเด้อ
เบอร์ 3
เบอร์ 3
ขอเฮ็ดงานต่อได้ยาย ขอมาเป็นลูก สวัสดีค่ะ สจอ๋อยค่ะยาย โอ้ อยู่มาขอเป็นลูกน้องต่อได้นี่ ขอโอกาสเด้อ เอาไปใส่แน่
นี่แหละเพื่อนผม
จ้า สวัสดีค่ะ
ผม
มา สจอ๋อย
ครับผม
เบอร์ 3 บอกกันอยู่
ว่าไปยากอยู่แล้วล่ะ
ไม่ยากบ่เป็นหยัง
ไม่ยาก เวลาไป
โอ้ย บอกว่าอยู่นี่บ่
บ่ บ้านอยู่พุ้นค่ะ
เอาไปใส่เด้อปีนี้ มาสมัครเป็นลูกน้องต่อเด้
ค่ะ
เอาไปใส่เด้เดี๋ยวนี้ <laughs> ยายบ่กล้าบ่ได้เป็นนำเขาเด้นี่
เออ อดีต สจอ๋อย
โอ้ย ตายเห็นหงอยู่ ประเด็นในการหาเสียงที่ลงสมัครต่อครั้งนี้นะคะ เพราะว่าจุดประสงค์ก็คือสานงานเก่านะคะ แล้วก็ก่องานใหม่ในการพัฒนานะคะ ดิฉันเกิดมาเป็นสจ.สมัยแรกก็มาจากการเลือกตั้งจากกลุ่มแม่บ้านนะคะ ในการพัฒนาอาชีพนะคะ ในการส่งเสริมอาชีพต่างๆ ในการของกลุ่มอาชีพในพื้นที่อำเภออุทุมพรพิสัย แล้วก็สิ่งหลักสำคัญก็คือพัฒนาโครงสร้างร่วมกันนะคะ ในการบูรณาการนะคะกับภาครัฐในการพัฒนาท้องถิ่นนะคะ สิ่งที่ทำนะคะ จนมาถึง 12 ปีในการลงเลือกตั้งรอบใหม่นะคะ ก็คืออยู่กับพี่น้องประชาชนในการเข้าใจเข้าถึงและเข้าหา แล้วก็ไม่เคยทิ้งพื้นที่ไปไหนนะคะ อดีตเคยเป็นอดีตเป็นสจ.มา 12 ปี ก็คือมุ่งมั่นและพัฒนาท้องถิ่นให้ก้าวไกล แล้วก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ขอโอกาสพี่น้องอีกสมัยนะคะ เพื่อพิสูจน์ว่า แล้วก็เข้ามาต่องานเก่าที่ทำไว้นะคะ เพื่อให้การพัฒนาต่อเนื่องค่ะ ก็มั่นใจกว่าทุกครั้ง เพราะว่าถือว่าครั้งนี้ลงสมัครเลือกตั้งจากคำขอร้องของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ ขอร้องให้อยู่ต่อ แล้วก็ทำงานต่อเพื่อจะให้การพัฒนาต่อเนื่อง แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือได้ทำงานร่วมกับพี่น้องแก้ไขปัญหา แล้วก็